สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตัดกิ่งทุเรียนนะครับ ตัดแต่งกิ่งทุเรียนต้นคู่สองต้นนี้ ออกสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่ากิ่งเขาจะถี่กันเกินไป มันจะมีกิ่งเล็กด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปตัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต้นเล็กก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับ ทุเรียนต้นเล็กต้นนี้ก็เป็นทุเรียน ที่ผมทำคลิปไปก็เกี่ยวกับ การใช้ดินขี้เถ้านะครับ ดินฐานขี้เถ้ามาใส่นะครับต้นนี้ ตอนนี้ก็ใบก็เขียวนะครับ เขียวดี ช่วงนี้นะครับ รอบนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางดินเกี่ยวกับปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใส่นะครับ ก็จะใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนนะครับ รอบนี้นะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับ รอบนี้ ใบทุเรียนมันอาจจะไม่เขียวไม่ดำนะครับ เพราะว่ามันเป็นอินทรีย์นะครับ อันนี้ครับ ตัดต้นเล็กก่อนนะครับ ตัดกิ่งไหนบ้าง นี่ครับ กิ่งแรกผมจะตัดกิ่งนี้นะครับ ตัดเลยนะครับ เพราะว่ากิ่งนี้ ต่อไปมันจะสูง แล้วมันจะมาดันกิ่งพวกนี้นะครับนี่ ต่อไปพวกนี้ก็ต้องตัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมาหาต้นนี้นะครับ มาหาต้นนี้ ผมจะตัดออก1นะครับ1แล้วก็2 3กิ่งนี้นะครับ3กิ่งนี้ ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวกรรไกรก่อน นี่ครับตัดออกเลย เนี่ยยังไงก็ได้ตัดนะครับ1ตัดออกไปนะครับ2กิ่งนี้นะครับ2 3กิ่งนี้ ครับตัดไปนี่ครับ3กิ่งนะครับนี่ครับ มันจะดูเหมือนห่างสักหน่อยหนึ่งนะครับ ต่อไปกิ่งโตนี้ก็ต้องตัดนะครับ ตัดเลย แต่ตอนนี้เขายังไม่ชนกันนะครับ กิ่งนี้เหมือนกันต้นนี้ กิ่งนี้ก็ต้องตัดนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดออกนี่ครับ จะให้มาคู่นะครับ กิ่งต้นนี้ก็มาฝั่งนี้ กิ่งต้นนี้ก็จะออกมาฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาถ่วงกัน ก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ จริงๆมันต้องตัดกิ่งนี้ออกด้วยนะครับนี่ตัดออกด้วยนะครับ เพราะว่ากิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ มันจะห่างจากกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ประมาณ60เซนนะครับ60-70เซนได้นะครับ มันจะพอดี ตัวนี้มันมาขั้นตรงกลางนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ชิดกันมากผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน นี่ครับ อย่างกิ่งเล็กนี้ออกนะครับ ออกนิดนึงนะครับ ออกไปก่อน นี่ ให้ดูเหมือนโปร่งสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่ต้นนี้นะครับ ดูเหมือนว่ากำลังจะพุ่งนะครับนี่ยอดขึ้นอีกแล้วนะครับ จากที่คิดว่าจะ ไม่รอดนะครับต้นนี้ ไปไปมาๆก็เริ่มโตขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมก็จะตัดเหมือนกันนะครับ นี่ ครับ1 1นะครับ 2 3 4 5ตัดออกเลยนะครับเนี่ย6กิ่งนะครับ6กิ่งกับรวมกับกิ่งนี้นะครับมันจะซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ดูเหมือนว่ากิ่งมันจะถี่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ เอาตัดนะครับ กิ่งนี้มันอยู่ใกล้กิ่งนี้นะครับตัดเลย1ออกไปนะครับ กิ่งเล็กกิ่งนี้นะครับตัด นี่ครับกิ่งนี้ก็ตัดนะครับมันซ้อนกันอย่างนี้นะครับตัดออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกิ่งนี้ออกสักหน่อยนึงนะครับ มันจะตัดออกอยู่แล้วครับกิ่งนี้ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวกิ่งเล็กด้วยนะครับกิ่งนี้นะครับ เพราะว่ายังไงมันจะไปกิ่งฝั่งนี้มันมีกิ่งข้างบนอยู่แล้วนะครับออกนะครับ มันก็จะเป็นการรับภาระแย่งอาหารด้วยนะครับ นี่กิ่งหนึ่งนะครับ เนี่ย นะครับ มีกิ่งล่างด้วยกิ่งนี้นะครับ นี่ ตัดไปนะครับ อีกกิ่งหนึ่งอ้าวนี่ พอแค่นี้ก่อนนะครับเนี่ยมันจะดูเหมือนโล่งนะครับโล่งหน่อยนึง ส่วนกิ่งคู่ สองกิ่งนี้ มันจะเบี่ยงกันอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวมันก็เบี่ยงนะครับเนี่ยมันจะเบี่ยงมาเดี๋ยวกิ่งนี้มันก็คงจะมาฝั่งนี้นะครับ กิ่งนี้มันก็จะขึ้นมา ตรงนี้ มันก็ห่างจากกิ่งล่างอยู่นะครับนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อย กิ่งนี้ด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวมันก็ทิ้งกิ่งนะกิ่งล่างนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีแสงนะครับนี่ใบเหลืองนะครับ เดี๋ยวมันก็ทิ้งกิ่งนะครับไม่โดนแสง นี่ครับ กิ่งนี้กิ่งนี้ด้วย หลายกิ่งเหมือนกันนะครับ ตัดออก <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาตัดเลาะเล็มกิ่งทุเรียนต้นคู่สองต้นนี้ออกนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ